สวัสดีครับพี่น้อง พบพ้อกับช่องฟลุ๊ค ขวัญใจ ลำเพลิน Official นะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาสองทุ่มครึ่งนะครับ ทางนั้นเขาก็กำลังทำพิธีนะครับ หลังจากทำพิธีเสร็จก็น่าสิได้เปิดทำการแสดงนะครับพี่น้อง ตอนนี้ผมก็แต่งตัวแต่งหน้าเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวสิพาไปเยี่ยมยามนะครับ โย่ ยูฮู
สวัสดีค่ะ
FC ถามหา FC คิดถึง
คิดถึงปายเหรอ
คิดถึงทั้งสองเลยเขาบอกว่า อ่าทำไมช่วงนี้ไม่ค่อยถ่ายสองปอเลย พี่ให้คำตอบ FC หน่อย
มันไม่ค่อยได้ไม่ไม่ค่อยเจอกันเนาะ
หลับ
อ๋อเออเนาะฉันก็ตอบพี่ดีแล้วนะไม่ค่อยเจอกันตอบหลับ
เอาหลับอีหลีแหม ก็ลงหา
ได้ไม่ก็คนมันพักผ่อนน้อยเนาะ
ลงหานมาอั่นนอนกรนซวออยู่เนาะ
เนียนจ้ะ
นะครับนี่ มาหาอ่าพี่ส้มป๊อกแล้วก็น้องปายเรียบร้อยแล้ว ได้เล่นละติอันลูกโป่งอะ
บายเออไม่เล่นแล้วเหรอลูกโป่ง
ยัง
เอาคือจั่งบ่ได้เล่นคือจั่งเห็นไปยืนอยู่หั้นโดนอยู่
จะบอกว่าพี่ไปตักไอ้นี่มา
ตักไข่ปลา
ไม่ใช่ไข่ปลาดิเขาเรียกว่าสอยดาวนั่นแหละ
อัน สอยดาวบ่พี่ได้อะไรอะ
หมดไปหนึ่งร้อยร่วมทำบุญกับวัดค่ะ ก็ได้อ่าเครื่องซักผ้ามาค่ะ
ฮะ
ก็คือผงซักฟอกนั่นเอง
อ๋อ นี่พี่รู้ไหมหนูได้อะไรมา
ได้ไหม
ขอพรใช่ไหมก่อนไปตักไข่ปลาว่า เอ้ายังบ่เบิดอีกติ อันขอพร ขอพรเอ่อตอนก่อนไปตักไข่ปลาเนาะขอให้อยู่เย็นเป็นสุข
จ้ะ
ขอให้ชุ่มเย็นใช่ไหม
จ้ะ เออ
ตักเสร็จปุ๊บพรนั้นได้สมปรารถนาเลย
ได้อะไร
ได้กระถัง
กระถาง
กระถังเขียวๆนั่นน่ะ
เฮ้ย
แล้วก็สบู่ <laughs> แล้วก็ยาสระผม
เออ นั่นแหละเขาเรียกว่า ขออะไรได้อย่างนั้นเนาะ
ไม่น่าหรอก แต่ในใจรู้ไหมอยากได้อะไรอยากได้ตะกร้าหมาก
อยากได้อะไร เหรอ เชื่อไหมตอนแรกพี่จะเป็นลม นึกว่าปายจะได้พัดลมแล้ว
อ้าว
แล้ว
ปายเนาะกรี๊ดแบบว่าอะ
แล้วพอเนาะก็ไม่ได้กดดันหรอกแล้วเถอะเนาะ
อ๋อ
แล้วเถอะเนาะว่าติ
ไม่ได้กดดันเลย แล้วเถอะ
เขาเรียกว่าคนสวยเขาจะแต่งช้าเป็นธรรมดา คนขี้เหร่ก็
แบบ
เออเรื่องธรรมดา
จะแต่ง
ฉันจะบอกเขาบอกว่า เอ้ยเขาหยิบพัดลมมาเนาะสามหนึ่งสี่วันนี้
เออนึกว่าไอ้ปายมันจะได้พัดลม
วันนี้เขาหยิบพัดลมมา
ไม่สามหนึ่งไอ้สามหนึ่งสองหรืออะไรเนี่ยแหละใช่ป่ะ
เออสามหนึ่งสอง
นี่เขาก็กรี๊ดดีใจใหญ่เลย
สามหนึ่งสอง
ทีนี้กูก็กูกูเหวออยู่
แล้วเขาก็แล้วเขาก็หยิบพัดลมแล้วด้วยนะ ยกมา
ฉัน ฉันเหวออยู่ทีนี้
ที่นี่จั่งใดต่อ
โอ้เข้าใจผิดครับอ่ะ
เอ้า
ดีแล้วไม่ได้เพราะอะไรรู้ปะเอามาแล้วใช้ ก็ไม่ได้ใช้ แล้วก็เอาไปยังไงก่อน
แม่นมันบ่มีบ่อนล่ะเดะ ถ้าสิใช้ทีละสามตัวฉันแบกบ่ไหวล่ะเดะ พอเด้อ
แต่ว่าพี่ก็ยังอยากได้อยู่นะ
แล้วถ้าสมมุติว่าได้จักรยานขึ้นมาล่ะพี่
เอามัดกับรถค่ะ
โอ๊ย
เอามัดกับรถพ่อตุ้ยค่ะ
มัดล้อรถไปติ อ๋อ มัดใส่หลังคานะ
เอาไว้ปั่นเล่นเนาะพายเออ
โอ๊ย
ไปจัดใหม่ไม่ได้ฟุก
เอ๊ย ล ล ดึก ๆ เขาจะปล่อยรางวัลใหญ่ไม่ใช่เหรอ
ใช่เหรอ
โดยปกติก็เป็นอย่างงั้นนะ ไม่ใช่อะไรหรอก สายตาแอบไปเห็นอยู่ เขา เขามีถุงหนึ่งอะมัดไว้ใต้โต๊ะอะ
เหรอ
เขาน่าจะปล่อยบัตรละ 100 อะ
อุ้ยอ้าวชิบหายแล้ว
จริง ๆ ทุกงานก็เป็นแบบนี้อะ
เอาเหรอพี่ไม่รู้นะพี่นึกว่าเขาปล่อยแล้ว
ไม่ปล่อย ไม่ปล่อย เขามัดใส่ถุงไว้
พี่กง
บ่ เรา เรา เราเจตนาเราทำบุญไง
ไม่เขาเรียกว่า เราทำบุญ
หยอกไง
แต่สนใจรางวัลใหญ่ไหม เผื่อได้จักรยาน
โอ้ยไม่เอาหรอก
เอาเรา
เอาไปยังไงก่อน
เอาขึ้นหัวรถ เอ๊ย เอาขึ้น อั่น เทิงรถบัสแหม
ไม่เราก็เอารถเก๋งใส่รถจักรยานเนี่ยยากตรงไหน
เออ ใช่ เอารถเก๋งใส่รถจักรยาน
เออเนอะฟุกเนาะ
แม่น ไปง่ายอยู่
คิดได้เนอะเฮ้ยบอกว่าหัวมวนซื่อๆดอกค่ะถือว่าทำบุญละกันเนาะ
ทำบุญ แม่นเจตนาเราทำ
เขาเรียกว่าทำโดยไม่หวังสิ่งตอบแทน
แต่ให้มาเราก็เอา
เออ อันนี้จริง ให้มาเราก็เอา
อันนี้คือขึ้นลำก่อนใช่ไหม ฉากแรกแล้วก็ค่อยโชว์ใช่ไหม? คงจะไม่เปลี่ยนสกริปต์อีกแล้วใช่ไหม เมื่อวานนี้วิ่ง วิ่งหัวสักเลย
ว่าจะ
ตอนช่วงอุ๋งอิ๋งแหม
อ๋อ
ที่เขาเขาเขาเขียน
เป็นสคริปต์เหรอ
เขาเขียนสกริปต์ไว้ 6 เพลงใช่ไหม
อ๋อ
อุ๋งอิ๋งร้องไป 3 เพลง ตัดเข้าโชว์เลย
โอ้
อ้าว ชิปแล้ววิ่งเลย
เขาเรียกว่ามันเป็นการฝึกไหวพริบ
ไหวพริบก็พริบเกินเกือบ
ต้องมองในแง่ดีนะ เออ
คือแบบดีนะที่ว่าเพลงมันมีหัวให้เข้าอะ ถ้าเกิดสมมุติมันไม่มีหัว แล้วมันไปสแตนด์บายเลยอะ ไม่ทัน
แต่ทันใช่ไหมเมื่อวานอ่ะ
ทันๆ
อ๋อแสดงว่าไหวพริบดีอยู่นะ
หัวสัก
นึกว่านั่งหลับนึกว่านั่งหลับ
เกือบหลับแล้ว
เอาเหรอ
แบบ 6 เพลงชิล ๆ เนาะ เพราะว่าเมื่อวานนี้น้องโซเฟียไม่มา แต่วันนี้โซเฟียน่าจะมาอยู่ใช่ไหม?
ไม่ได้ค่ะ มาค่ะ
ถึงน้องโซเฟียไม่มาก็ยังมีน้องโซฟานะ
มาเลยใช่ไหม? อา อันนี้น้องโซฟาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วไหนน้องโต๊ะอะ
อันนี้โซฟีค่ะ
โซฟี หลับสนิทตลอดคืน
อ่ะไหนคนใต้ดิคนที่ไหนนะ
พี่เป็นคนคอนี่
คนนคร นครอะไร
คอน
นครศรี
นครราชสีมา
อันนี้ก็คนนคร
อันนี้นครอะไร
นครพนม
นครพนม
เออ
อ้าว ไหนจันทบุรีไม่ใช่เหรอ?
นั่น
เป็นคนนครพนมแต่ว่าไปอยู่จันทบุร
ที่จันทบุรี
อ๋
ี
ไง
อ อย่างงั้นนั่นเอง
โอ้ยทำไมอยู่ด้วยกันตั้งนานไม่รู้เรื่องเลยนี่
ไม่รู้เลย เอ้า อิหยังอะ
เอา
เนี่ยตกใจแต่กับกะโพกเนี่ยล่ะ
อะไรนะ
กะโพก
กระโพกคืออะไร
กะโพก
กู
กะโพก แม่น อุ
อ๋อเขาเรียกกระโพกเหรอ
แม่น แถวอีสานเรียกกะโพก
รู้เลยอ๋อเขาเอินกระโพกเหรอ
แต่ฉันมาจากคอนนี่
บอลอะไร
คอนบุรี
ครบุรี ครบุรีไม่โคราชเหรอ แม่นบ่
เป็นคนบุรีนี่
ครบุรีโคราชบ่
ไม่รู้เออโคราชดิ
เออ
แต่ว่า มันจะติดแถวแถวแถวๆนั้น แต่ว่าเขาไม่พูดภาษาโคราช
มันติดไทยบ่
มันจะออกเหน่อนิดนึง
เหน่อ มัน มันเป็นแบบสำเนียงนี้นี่ แบบว่ามันไม่ใช่โคราช แต่ว่ามันก็พูดสำเนียงคล้ายโคราชจั่งซี้นี่
เออ แต่ฉันเป็นคนใต้ใต้อะไร
ใต้ถุน
ใต้ชลบุรี
ใต้ชลบุรี
หรือว่าใต้บุรีรัมย์ใต้บุรีรัมย์เหมือนกันใต้ขอนแก่น
โอ๊ย เขาเบิ่งเขาจุดพลุข้างนอกนะ อ้า ตื่นเต้นพลุ เดี๋ยวไปเบิ่งพลุก่อน เอ้า ช็อตฟีลมากเลยอะ
ช่วยหน่อย ช่วยหน่อย
เอากล้องออกไปถ่ายรูปบ่ มันเบิดพอดี <laughs> นี่เนาะ พี่น้องคือสิเซาคิดถึงสองปอแล้วแม่นบ่
คิดฮอดคือกันจ้า
อะไร
คิดฮอดคือกันจ้า
คิดฮอดคือกัน อะไรอะ มันคืออะไรไม่
แกทามือฉันทำไม
อ้าว ก็ไสว่าทาเบิด
ฟอกฟอกผิวแก
คิดฮอดคือกัน แต่ไม่มีโอกาสได้ขึ้นไปถ่ายบนเวทีเลยช่วงนี้
เพราะว่าหลับเอ้ย
เอ๊อะ
อหย่าง
เพราะว่าหลับ หลับแบบหลับสนิทเลย
ก่อน ยังไม่จบเหลือคนก่อน
เบิ่งพี่น้อง โพกปูนใส่นางปาย
โอ้ยก็ให้มันถ่ายคลิปให้จบก่อน
นี่จบแล้วนี่ พอใจไปนี่จั่งซี้ หามันขาวไปเนี่ย มัน มันคือเอิกเลือกแท้ บ่แม่นใส่หลายโพดติ
ไม่ มันยังไม่อันนี้ มันยังไม่เข้าที่
เขาทาจั่งซี้หนิ
เขาทาแบบนี้
คือบ่ปัดคือบ่
ลืมถอดเสื้อ
คือบ่ปัด คือบ่เกลี่ยให้มันเข้ากันซะก่อน
เดี๋ยว ลืมถอดเสื้อ
ถอดเสื้อว่าติ เอาค่ะแต่ถอดเสื้อคันซั้นก็ปิดคลิปก่อน
เออ
เอานะครับพี่น้องคลิปนี้สิขอลงไว้ส่ำนี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่นะครับ ฝากไว้เพียงส่ำนี้
ฝากติดตามช่องต้นปักลำเพลิน
มา
Official ด้วยนะคะ
เออ นี่เดี๋ยวเอาลิงก์ปักไว้ด้วยไหม เอ๊ย แต่ว่าของพี่ก็พิมพ์ขึ้นแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แม่น โอเคนะครับ ฝากติดตามช่องพี่ส้มป๊อก ส่วนน้องปายก็อาจจะมีเร็ว ๆ นี้ เข้ารหัสเจ้าของได้ไป ยังบ่ทันได้แม่นบ่ นะครับพี่น้อง ก็ฝากไว้เพียงส่ำนี้นะครับ คลิปหน้าถ้ามีโอกาสสิมาถ่ายให้เบิ่งใหม่นะครับ ถ้าว่าผมบ่หลับ <laughs> นะครับพี่น้อง ฝากไว้เพียงส่ำนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย